น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ คุณสุเจียนบุญเรียนค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายสำนักงานใหญ่ของเราขึ้นมอบของที่ระลึกบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มาเลยค่ะ ผู้จัดการหนูรอปะคะรอปะ รอแม่ รอเออโอ้ยเออบรอบแจกเนี่ยผู้จัดการบอกเอาล่ะนะคะผู้จัดการของเราก็อยู่บนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และลำดับต่อไปนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งอิ๋งและพ่อโจค่ะจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ รับมอบของที่ระลึก พ่อโจยกมือนี่มันกับรอสมซื้ออีหลีเนาะค่ะเนาะ อ่ะโอเคนะคะ มองกล้องใหญ่เลยนะคะ อันนี้คือโยงแม่นบอกคะบอไดดาเนาะของใจ อ่ะอ่ะแต่คิวของน้องอุ๋งอิงบ้างนะคะ โอเค มองกล้องใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณผู้จัดการนะคะสุจินบุญเรนนะคะผู้จัดการฝ่ายขายของเราด้วยเดี๋ยวน้องอุ๋งอิงกับพ่อโจอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เมื่อนี้เอ่ยมีเสือให้แจกน้องอุ๋งอิงพ่อโจมีให้แจกค่ะ หารางวัลของใหม่ให้พ่อโจด้วยค่ะ ซอยกันแจกเนาะเพื่อว่า อยากมีเกมแบบแจกเป็นของเจ้าของจะ แจกยังไงดีคะเดี๋ยวว่าสีซอยคิด หรือว่ามีแบบว่าอยากจะแจก แจกพี่น้องเรานี่แหละห้ารางวัลค่ะพ่อโจและห้าคนนี้จะได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจด้วยห้ารางวัลเป็นเสื้อโปโลเมื่อสักครู่นี้
อ่ะ แจกห้ารางวัล
แมน
ถามว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนี้ติดหนึ่งมาแรงในประเทศไทยแล้วนะครับ YouTube มีเป็นล้านล้านช่องตอนนี้อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลย
โอ้โห
นะครับ
ที่หนึ่งแล้ว
แม่นครับแล้วก็ซิงเกิลผลงานกอลัมผลงานเพลงนี้ซื้อหยังครับ ใครตอบถึงรับไปห้ารางวัลครับ เชิญครับมั่นใจเดินมานี้เลยครับ
มาห้าคนมาค่ะ
ห้าคนเท่านั้นเดินมานี้เลยครับแล้วก็พูดใส่ไมค์แล้วครับชื่อ อ่าได้ครับห้าคนอ่า ซื้อหยังครับ อ่าได้ครับ ได้ครับถูกครับ
เออคนที่หลังหลอกอย่างเดียวก็ได้ <laughs> อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวขอเสื้อ
โอ้ ได้ครับห้าคนนะครับได้แล้วครับ
อ่ะเราจะมอบ อ่ะเดี๋ยวรอด้านข้างเลยนะคะผู้โชคดีรอด้านข้างนะคะเดี๋ยวเราจะให้มา ถ่ายรูปทีละท่านนะคะเพราะว่าเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนก็อยากจะถ่ายรูปกับน้องอิงแล้วก็พ่อโจนะคะเพราะว่าตอนนี้โด่งดังมากๆเลยด้วยในเรื่องของผลงานเพลงนะคะแล้วก็ในโซเชียลต่างๆด้วยอ่ะผู้โชคดี ท่านแรกขึ้นมาเลยนะคะทีมงานเดี๋ยวขอเสื้อด้วยนะคะ อ่ะน้องอุ๋งอิงนะคะ อ่ะมอบครั้งเดียวหรือว่าทีละคนทีละคนได้อยู่ อ่ะคนละลูกนะคะ พ่อโจด้วยด้วยเลยค่ะพ่อโจด้วยเลยค่ะ บอกเลยว่าน้องอุ๋งอิงน่ารักมากห้องเพลงมวนอีหลีเนาะค่ะเนาะมวนเนาะสมแบบว่าเพิ่นโด่งดังอีหลีอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเลยนะคะไปอย่างรวดเร็วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรารับของรางวัลด้านล่างนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราให้เสื้อที่อยู่บนเวทีถ่ายรูปโชว์ก่อนอ่าพ่อโจด้วยค่ะมองกล้องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีกิจกรรมอีกก็ต้องติดตามนะเพราะว่าเราจะนำศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะมาให้ทุกท่านได้ชมกันฟรีๆแบบนี้พร้อมกับลุ้นรับของรางวัลนั่นเองนะคะเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวเท่านั้นเนาะเร็วมากๆอ่ะมองกล้องใหญ่เลยนะคะ น้องอุ๋งอิงยิ้มสวยมากค่ะอ่ะต่อไปเลยนะคะ บอกเลยว่าพศนี้นะคะคือฮอตมากๆมีงานทุกวันวันละหลายงานด้วยแต่น้องก็ยังแบบมีความน่ารักสดใสแล้วก็เสียงยังดีเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะ ท่านสุดท้าย อ่ะท่านสุดท้ายนะคะ โอเคนะคะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้นะคะสนุกไหมคะสนุกไหมคะ สนุกนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะคะฝากผลงานนะคะให้ทุกๆคนติดตามแล้วก็ช่องทางการติดตามด้วยค่ะ
ครับผมพ่อโจครับวันนี้ดีใจมากนะครับวันนี้ต้องขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ของศูนย์โตโยต้านะครับฝากไว้นำพ่อแม่พี่น้องครับอยากได้รถไหมครับขนาดรถอุ๋งอิงก็ยังออกที่นี่เลยศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษครับแล้วก็รุ่นใหม่นะครับ
เออ
Hilux Revo
แมนค่ะ
Mini Festival สองพันยี่สิบสาม เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณไปยังกรรมการผู้จัดการด้วยนะครับคุณณรงค์สิทธิ์เครือรัตน์เนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกๆคนครับฝากไว้น้ำครับสาวน้อยแพงแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอุ๋งอิงเอินฮักนางเอกน้อยแล้วก็เพลงใหม่ของพ่อโจครับจะปล่อยวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ร้องคู่กับพี่เพชรสารัตน์ครับผลงานเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ
โอ้โห
เร็วๆนี้ครับ
นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องฝากด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับหล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อที่ช่วยดันเพลงหล้าให้ติดหนึ่งมาแรงเนาะค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยมื้อนี้เสียงหล้าอาจจะแหบแห้งแหน่จักหน่อยเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแต่ก็จั่งใดก็สู้เพื่อพี่น้อง สุผู้สุคนกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าหล้าออกรถออกรถออกออกรถอยู่ไสแม่นบ่
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะหล้าออกอยู่อยู่หม้องนี้ล่ะค่ะ
อยู่โตโยต้าศรีสะเกษนี่เนาะน้องอุ๋งอิง
แม่นค่ะ
เพิ่งได้ไปเลยเพิ่งได้ป้ายเนาะเลขตัวใดเนาะ
แม่นค่ะ งวดว่าหั้น
เออผู้ใดอยากรวยคืออุ๋งอิ๋งหน้าเล็กตัวใดเนาะเพิ่นออกรถอยู่ดีเด้อค่ะ มาสื่อน้ำเพิ่นเด้อ <laughs> โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ใครอยากถ่ายรูปก็ต้องติดตามกันนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าศิลปินของเรายังเหลืออีกหนึ่งท่านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะส่งมอบหน้าที่ต่อนะคะให้กับ เอ็ม ซี สาวสวยจากทางส่วนกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห วันนี้ประจำการหลายเวทีกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้กลับมาเจอกับติ๊กและพี่โบค่ะ ตอนนี้ท่านใดพร้อมที่จะสนุกกับพี่ต้า ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยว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 ทำไมด้านหน้าเหมือนนอนหลับกันไปแล้วล่ะแม่
เออเซิร์ฟกันหน้าเวทีเมื่อกี้เหมือนแบตหมดแล้วนะคะ
เออ
ห้ามหมดนะ ห้ามหมดนะ
อ่ะใครยังอยู่กับเราขอเสียงปรบมือ พอห่วงเล่นแต่บิงโกไม่ปรบมือ ถ้าพ่อไม่ปรบมือจะไม่ลงจากเวที เอาใหม่พร้อมไหมใครอยู่กับเราปรบมืออ่า
โอ้โห
พ่อบอกไอ้ที่มานั่งอยู่ด้านหน้านี่ก็คือ รอปรบมือเลยนะจะบอกให้
รอลุ้นทองด้วย
ใช่
ห้ามไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาบิงโกกันต่อ ใครที่มีใบบิงโกอยู่แล้ว
อืม
อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เดี๋ยวทีมงานนำใบใหม่ไปเปลี่ยนให้ค่ะ รวมไปถึงนะคะ ยังมีรางวัลทองคำอีกหนึ่งรางวัล เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกสองรางวัลค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้ะอ่ะก่อนที่จะไปพบกับคุณต้าตจวของเราเรามีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำให้กับนะคะทุกๆท่านกันด้วยเผื่อว่ามาที่นี่เสร็จปั๊บแล้วอยากได้รถกลับบ้านมีโปรโมชั่นจัดแน่นจัดเต็มจ้า
ใช่ค่ะ กับโชคด้วยกันถึง สามชั้นนะคะ รวมมูลค่ากว่า สี่หมื่นห้าพัน บาท โชคชั้นที่หนึ่ง บัตรเติมน้ำมันปตทค่ะ สองพัน บาท
จองรถค่ะลุ้นรับไปเลยกับสร้อยคอทองคำนะคะครึ่งสลึงค่ะสี่รางวัลมูลค่าสองหมื่นบาท
สวัสดีจ้า
โชคชั้นที่สามค่ะลุ้นกันต่อสำหรับผู้ที่จองไฮลักซ์รีโว่ภายในงานค่ะลุ้นรับอุปกรณ์ตกแต่งอีกหนึ่งรางวัลมูลค่า
อีหลากลับแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เดี๋ยวไปส่งอีหลาขึ้นรถค่ะ เราไปงานต่อที่ร้อยเอ็ดนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ